ครับวันนี้พะเยาได้ขึ้นที่สามครับพ่อแม่พี่น้อง พอรอมาหลายปีแล้วครับ ซึ่ง บอลพะเยาบ่มีเชียร์ครับไปเชียร์ทีมอื่นทีมจังหวัดอื่นเพิ่น และก็เป็นประวัติการของพี่น้องพะเยา ที่มีคนใหญ่มาเชียร์พะเยา คือทำให้ทีมคนพะเยา ทำเพื่อพะเยา และจะต่อยอดให้คนพะเยาครับลูกหลานบ้านเฮาจะได้มีอาชีพจะได้มีด้านกีฬามาสนับสนุนต่อไปผมขอขอบคุณครับขอบคุณเซนงขอบคุณกองเชียร์ supporter ขอบคุณกองเชียร์ที่ที่ตามมาครับ ถึงว่าจะไปชิงที่ปัตตานีเขาก็จะไปครับ เขาจะไปเชียร์ถึงสุดใจครับ แล้วแล้วแล้วเจอกัน แล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องทุกคน
ซัพพอร์เตอร์ตอนนี้ซัพพอร์เตอร์หน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผมสวัสดีครับมันตอนแรกคือสิ่งที่อยากจะพูดกับนักบอลทุกคนน่ะก็คือความในใจความในใจอะ พะเยา เอฟ ซี ไม่มีสโมสรฟุตบอลที่เล่นลีกอาชีพ
ห้าปีเลย
เอ่อสี่ห้าปีตั้งแต่ยุคสุดท้ายแล้วก็มันห่างหายไปเราได้แต่มองทีมเพื่อนบ้านละแวกรอบๆใกล้เคียง
มีบอลเตะเชียร์กันทุกคนครับ
มีบอลเตะแล้วผมผมก็ไปเชียร์กับเพราะว่าผมรู้จักกับหลายๆทีมอะหลายๆกองเชียร์ทุกคนอะทั้งเชียงใหม่ลำพูนลำปาง แล้วก็วันนี้คือแบบ มีแบบน้ำตาไหลว่า ว่าพะเยาเป็นทีมที่บ้านเกิดของเรากลับมีสโมสรที่เป็นลีกอาชีพกลับมากลับมาโลดแล่นอยู่บนอยู่บนลีก
ใช่ทีมทีมเราเหมือนเหมือนยักษ์หลับครับผมห้าปีครับผมที่แบบคนพะเยาเราแบบไม่มีบอลเชียร์ในจังหวัด
ลีก ที่สาม
คนพะเยาอะครับตอนนี้เหรอเหมือนตื่นตัวครับผมตอนนี้แบบทีมได้ขึ้นที่สามแล้วก็ขอบคุณนะผมทั้งเซียโนครับผมที่แบบ ช่วยผลักดันทั้งเยาวชนในจังหวัดแล้วก็การกีฬาจากในจังหวัดนี้ครับแบบการตื่นตัวครับผมตอนนี้เราทำได้แล้วครับผม
ปีหน้าคาดหวังกับทีมยังไงบ้างครับ
ขอแบบทำให้เต็มที่ครับผม
ผมเข้าใจวิธีการทำทีมของ ของอ่าของเสียเนาะเสียโหน่งก็
คาเดมี่เราเหนียวแน่นมาก
ครับอะคาเดมี่ก็คือพยายามผลักดันเด็กๆพยายามพยายามผลักผลักดันเด็กๆที่ที่ที่แกดูแลอะคาเดมี่อยู่ให้ให้เด็ก
โพไลเซน
เล่นด้วยกันมากที่สุดให้เขามีเวทีให้เขามีสนาม
ใช่เวทีไม่ยากใช่
ให้เล่นแล้วก็ผสม ผสมพวก senior อย่างอย่างทุกวันนี้อย่างอย่างที่เล่น อ่า Thailand Major League เนาะก็มีตู่มีโจ มีอาร์ตอ่าเข้ามาฮะผมผมก็รู้สึกว่า ก็คือประคองน้องๆได้เออสุจินดาด้วยเออก็ขอบคุณทุกคนครับที่แบบ ที่แบบ
มีทีมเวิร์กใช่ทีมเราเน้นทีมเวิร์กครับผมใช่
คือขอบคุณนะขอบคุณเซโนว่า ว่า สุดท้ายแล้ว เรามีทีมสโมสรฟุตบอลที่เล่นลีกอาชีพมีทีมฟุตบอลให้เชียร์แล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้แหละครับตอนนี้แบบในพะเยามีการตื่นตัวมากครับมากครับตอนนี้ครับผมก็
ขอบคุณจริงๆครับ
หลังจากนี้ครับผมเชื่อว่าในบ้านของเราครับผมพะเยา เอฟ ซี แฟนบอลมาเต็มครับผม
เชิญเชิญชวนแฟนบอลหน่อยครับ
ครับผม
ให้ปีหน้ามาช่วยกันเชียร์ครับ
ก็เอาจริงๆแล้วคือแฟนบอลพะเยาไม่ได้ไม่เยอะเหมือนแฟนบอลทีมอื่นนะแต่ว่า เราเติบโตมาด้วยกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งถ้าถ้าเป็นไม่ได้ก็ก็ลองก็ลองมาดูครับ
ใช่ใช่
ลองมาช่วยกันเชียร์ดูก็มีมีกลุ่มกองเชียร์หลักๆก็คือพะเยาอีเกิลแล้วก็พะเยาซัพพอร์เตอร์ครับ
ใช่ครับ
ที่เราพยายามจะกระตุ้นเป็นส่งเสียงกำลังใจให้ให้นักฟุตบอลวิ่งในเก้าสิบนาที โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณ HIMSANAM ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมมาเจอกันเยอะนะผมปีหน้าเจอกันที่สามครับผม ต้องเตอร์ตอนนี้ซอเตอร์หน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณ